ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับโนว่าพี่จะมาสอนตั้งค่านะครับที่แบบว่าสายไฮไลท์สายดันแรงนะครับแล้วก็อยากดึงหัวเป็นนะครับเนาะ แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือสุ่มเว็บท่าทองโซนสมัครสมาชิกง่ายมาตรงเติมเงินเลือกเติมโค้ดเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่มไม่มีเกลือกันนะครับเนาะมีให้เลือกสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้มาสุ่ม ID แรกงบ 99 บาทมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ ID หมวก F มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ID นะครับเสื้อ Facebook เข้าไปเล่นเกมมีหมวก F จริงๆด้วยคุ้มมากใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาเลยอย่าลืมใส่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยครับว่าวันนี้พี่มีตั้งค่าดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับที่แบบว่าตั้งค่าไปแล้วดึงหัวได้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้มีพี่มีทั้งเทคนิคแล้วก็มีทั้งตั้งค่าดีๆมาให้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับน้องๆถ้าอยากได้นะครับก็ต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าวันนี้อาจจะมาดึกนิดนึงนะครับเนาะแต่พี่เชื่อว่าทุกคนยังไม่ได้นอนแน่นอนนะครับหรือว่าถ้านอนแล้วนะครับก็เก็บไปดูวันพรุ่งนี้ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับเนาะก็ต้องรอนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่ไปทำการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า test มาทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการ test กับคนที่ดึงหัวไม่เป็นและคนที่ดึงหัวเป็นนะครับคนที่ดึงหัวเป็นนะครับดึงไป10นัดนะครับเข้าหัวไป9นัดนะครับแล้วก็คนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับเนาะก็คือดึงไป10นัดนะครับเข้าหัวไปแค่8นัดเท่านั้นนะครับก็ถือว่าผลออกมาก็คือดีมากๆเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับตั้งค่าตัวนี้นะครับก็คือพี่ไม่ได้กักพี่ไม่ได้ห่วงเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถแคปหน้าจอนะครับหรือว่าแชร์คลิปพี่นะครับไปให้เพื่อนๆต่อได้เลยนะครับเพราะว่าพี่แจกให้แบบฟรีๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับก็มีการห่วงตั้งค่านะครับแล้วก็มีการกักตั้งค่าไว้ขายแล้วนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าพี่เห็นใน TikTok โคตรเยอะเลยนะครับเนาะก็คือกักตั้งค่าไว้ขายนะครับเนาะไม่เอานะครับแบบนั้นนะครับก็คือถ้าคนไหนอยากได้ตั้งค่าดีๆมาเอากับพี่ดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่จะเอาให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับวงน้องพี่จะเริ่มจากอันแรกเลยละกันนะครับเนาะอันแรกนะครับพี่จะใส่อยู่ที่100นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากล้อง red dot นะครับพี่จะใส่100เสมอนะครับถ้าไม่ใส่100เล่นในมือถือนะครับโคตรยากแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแนะนำให้ใส่100ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าให้ใส่อยู่ที่100เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนก็ให้ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็ให้เราใส่นะครับเนาะอยู่ที่ 100 เหมือนกันนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า scope คูณ2นะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะ100นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะก็คือใส่อยู่ที่ 100 เหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ใส่อยู่ที่ 100นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับก็ใส่อยู่ที่ประมาณ 50นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนเล่น sniper นะครับเนาะก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่ามีสำคัญนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีจุดที่แบบว่าหลายๆ คนยังไม่รู้นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะถ้าตั้งจะดีมากๆเลยนะครับก็แนะนำให้ตั้งอยู่ที่ 50ละกันนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะถ้าคนไหนเปิดมุมมองอิสระนะครับก็ให้ตั้งเป็น0นะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่เปิดยิ่งดีเลยนะครับก็ตั้งเป็น0นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดที่พี่เพิ่ง test มานะครับเนาะแล้วก็เพิ่งได้มานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้เป็นตั้งค่านะครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือสำหรับการควบคุมนะครับเนาะการควบคุมก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับก็คือตัวเล็งนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตัวเล็งนะครับหรือว่าตัวช่วยเล็งนะครับให้ตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับแล้วก็อันที่2นะครับเนาะเป็นปุ่มยิงซ้ายนะครับก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับเนาะแล้วก็แบบเร็วให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนให้เราเปิดนะครับ reload อาวุธด่วนให้เราปิดนะครับเนาะสถานะการ reload นะครับหรือว่าที่เป้าเล็งนะครับเนาะก็คือให้เราเปิดนะครับแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราเปิดนะครับโดดให้เราเปิดนะครับเนาะก็จะเป็นเป้ามาเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสามารถเปิดได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของให้เราตั้งนะครับเนาะก็ไม่ต้องตั้งเยอะนะครับเนาะตั้งประมาณนี้พอนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งเยอะไปก็ไม่มีผลนะครับเนาะส่วนที่มีผลก็มีแค่นี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็คือพี่จะแนะนำเป็น 3 ขนาดละกันนะครับก็มี 48สำหรับมือถือที่มีขนาดหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะแนะนำให้เป็น 48ละกันนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าหน้ามือถือนะครับเนาะก็คือปัจจุบันหรือว่ารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะก็คือแบบว่าให้ตั้งอยู่ที่ 58ละกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของคนที่เล่นใน iPad นะครับเนาะสำหรับคนที่เล่นใน iPad นะครับก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ 68นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ตั้งค่านะครับเนาะในส่วนของขนาดปุ่มนะครับย้ำนะครับเนาะว่าสำคัญนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้สำคัญมากนะครับถ้าคนไหนไม่ตั้งตามนะครับเนาะก็ถือว่าจะเสียดายมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าฝากด้วยละกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าขนาดปุ่มนะครับเนาะสำคัญมากๆนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะในจุดนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะในการดึงหัวนะครับก็ต้องมีนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเทคนิคก่อนละกันนะครับก็คือเทคนิคนะครับเราจะออกไปหมุนตัวรอนะครับเนาะและให้ศัตรูเปิดเราก่อนนัดหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยสวนกลับนะครับเนาะอันนี้นะครับก็คือแบบว่าเราจะได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าดึงหัวศัตรูง่ายนะครับแล้วก็ดึงหัวศัตรูขึ้นแน่นอน 100% นะครับทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยนะครับช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับระบบตั้งค่านี้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็มีการ test มาเรียบร้อยนะครับเนาะไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะดึงหัวไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าการดึงหัวก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเนาะแล้วก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยนะครับต้องมีการฝึกฝนนะครับไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราต้องวางนะครับเนาะสำหรับตำแหน่งที่เราต้องวางนะครับก็คือให้วางประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับตำแหน่งที่เราต้องวางนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็วางแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของกราฟิกนะครับเนาะสำหรับกราฟิกก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับถ้ามือถือคนไหนนะครับพอรับไหวนะครับกับสเปคสูงนะครับก็แนะนำละกันนะครับเนาะก็คือตั้งเป็นขั้นสูงได้เลยนะครับต้องมีแรมประมาณ8 หา 12 กิกขึ้นไปนะครับเนาะแนะนำเลยนะครับแต่ถ้ามือถือคนไหนนะครับแรมต่ำๆนะครับเนาะไม่ใช่ว่าดึงหัวไม่ได้นะครับก็คือให้เราปรับภาพนะครับเนาะเป็นราบลื่นนะครับหรือว่าเป็นมาตรฐานนะครับเนาะเราก็ให้เราปรับนะครับเนาะต่ำทั้งหมดนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถดึงหัวได้ลื่นขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือแบบว่าจะดึงหัวได้นะครับเนาะแบบไม่สะดุดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็แถมให้หนึ่งอันละกันนะครับเนาะก็คือเรื่อง DPI นะครับสำหรับเรื่อง DPI นะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าคนไหนเล่น iOS หรือว่าเล่น iPhone นะครับเนาะก็ตั้งไปเลยนะครับ120นะครับเนาะสำหรับเรื่อง DPI นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ DPI สำหรับ Android นะครับเนาะ DPI สำหรับ Android นะครับก็ตั้งไปได้เลยนะครับเนาะ900 DPI นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ DPI ของ Android นะครับเนาะก็สามารถตั้งแบบนี้ได้นะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งได้เลยไม่เสียหายนะครับเนาะแต่ก็ดูมือถือด้วยนะครับว่ามือถือไหวหรือเปล่านะครับเนาะถ้ามือถือคนไหนไม่แรงพี่ไม่แนะนำละกันนะครับก็จะประมาณเลยครับเนาะส่วนมือถือคนไหนแรงๆนะครับเนาะก็สามารถตั้ง DPI ได้นะครับเพราะว่า DPI นะครับก็มีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียนะครับก็คือ DPI นะครับจะช่วยให้เราดึงหัวได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะเห็นมุมกว้างขึ้นนะครับแต่ ข้อเสียก็คือจะทำให้มือถือของเราร้อนเร็วนะครับเนาะถ้ามือถือคนไหนมีสเปคสูงนะครับก็น่าจะระบายความร้อนได้ทันนะครับเนาะแต่ถ้ามือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าระบายความร้อนไม่ทันนะครับเนาะก็คืออาจจะพังเลยก็ได้นะครับเนาะระบบ DPI ก็คืออันตรายมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าพี่แนะนำจริงๆนะครับก็คือไม่ตั้งก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนอยากตั้งก็ตั้งก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่าก็หมดเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าตามก็สามารถตั้งค่าได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าได้แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็ถือว่ามาบอกตั้งค่าที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยครับเนาะเพียงเท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนแบบเต็มที่ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย